พิเศษมันไม่น่าตัดไผ่เลย
ทำไม
กูกะจะ เปิดมาไงว่า พอตอนนี้เราก็พัฒนาไปแล้วมีเพิ่มฟาร์มไผ่เพิ่มมาแล้วแต่เราจะข้ามตรงนั้นไปเลยเพราะมึงตัดไปแล้ว
ไอ้ก็สร้างไอ้ก็ปลูกใหม่ได้
อืม ก็ใส่ดิก็แปะคืน
จอยเฮียแล้วขี้เกียจ
อืมปลูกใหม่
ไม่ต้องเดี๋ยวกล่องนี้เป็นการเกษตร
ลองดู
Stand ready for my arrival worm แปลว่าอะไร
ไหน
Stand ready for my arrival worm
คือเหี้ยอะไรวะ
ไอ้อ่านดีๆดิ
เฮ้ยอ่าน
อยากถามคนอื่นอ่านดีๆดิ
อัน นี้อ่านดีแล้วเฮ้ยอันนี้อ่าน
อ่านสำเนียงให้คนอื่นฟังออกสิว่า
กูไม่ได้กวนตีน
คนไทยไม่ใช่คนต่างชาติไอ้เหี้ย
สรุป stand ready for my arrival worm แปลว่าอะไรวะ
เอามาจากไหนเนี่ยไอ้เหี้ยมึงเอามาให้กูอ่านจริงไหม
เฮ้ย stand ready จืนให้พร้อมเลย for my arrival worm
อะไรคืออะไรวะ verb ไอ้ verb ด้านหลังนี่คืออะไร
worm
เอามาจากไหนอ่ะ
ชาววิลทัมคนหนึ่งอะ
ใช่อะไรคือชาวยูท่ามวะ
เดี๋ยวมึงไม่รู้จักชาววิลทัมเหรอ
กูไม่ น้องมึงรู้จักไหม
อะไรคือชาวยูดอม
ไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้จัก
เนี่ย ใครมันจะรู้จัก
ชาววิลทัมอะที่ หน้าเขาจะชอบใส่ชุดขาวเป็นประเพณีกันอะ ก็จะชอบพูดกันไง
อะไร
Stand ready for my arrival worm
ไอ้เหี้ยชนชาติที่ใส่ชุดขาวแม่งมีเป็นล้านอ่ะ
อะไรอะอัฟกานิสถานเหรอ
ไม่ใช่
ไอ้พวกนี้มันปาระเบิดคนอื่นอ่ะ
ก็ ก็เหี้ย อันนั้นเป็นคำพูดก่อนจุดระเบิดนะ Stand ready for เฮ้ยอ๋อไอ้เหี้ยเชือก กูนึกว่าผีเกิด
ทั้งข้าวขายได้ ถังน้ำด้วย
ใช่เหรอ เอ้ยขุดมาขายเลยเนี่ย ฟางข้าวเป็นกองเนี่ยตั้งอยู่หน้ามึงเนี่ย
มึงทำดิกูหาถังน้ำอยู่ไอ้สัส
ไม่จะขายทางน้ำทางน้ำไปในตัวกู
ทางมันทำ
ขายถังแล้ว
ปิดยัง
เย้เปลี่ยนชื่อสำเร็จ
มึงรู้หรือเปล่าว่าถ้าลมแรงอ่ะถังจะขายดีนะเว้ย
ใช่เหรอ
ใช่ แต่นั่นอ่ะสัก
ต้องมีพัดลมด้วยไป
ใช่ต้องมีพัดลมอันใหญ่ๆก็เยี่ยมมากเลยเนาะ
ขายได้อีกถังหนึ่งไงเฮียมึงเล่นอะไรกันวะ
รู้ไม่วันรู้เลยเว้ย คนรู้เขารู้กันนะเฮีย
ไอ้เหี้ย อะไรทำไมไม่เจอไอ้เชิญมาดิ
ไม่ใช่เพื่อนได้อะ
เออจอย
เอาก็เจอดีกว่าเฮ้ยทันออนไลน์เอ้ยชวน เลฟโกออนไลน์เลฟโกเล่น Roblox ทำไมมันขึ้นใน Minecraft วะคือมันจะสามารถกดจาก Roblox เข้า Minecraft ได้เลยเหรอไม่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 
อะไร
ไม่
อะไรอะ
ไม่ ไม
ซ่อมเล่ ย
เจม
ซ่อมเลย
ไอ้เหี้ยจิมมี่ขาถลอก
เราเสียไม้สีท่อนเพื่อเอามาซ่อมต้นไม้โง่ๆนี่ แปดด้วยซ้ำ
สี่
แปด
มันจะ
สี่ต่อหนึ่งบล็อก
เราเสีย
มึงทำไปสองบล็อก
wooden plank เท่าไหร่
ไม่ มันได้มาสามบล็อกนี่
เหรอ
เท่าไหร่นะ
ได้มาสามบล็อกได้มาสามบล็อก
อ๋อ
4 3 12ไม่4 4 16
อืม งั้นมึงก็หาจุด <laughs> หาจุดที่กูขุด
ไม่รู้อ่ะมันอยู่ไหนไม่รู้อ่ะมึงคิดกัน
ตรงนี้เปล่า
เออตรงนี้มันสั้นกว่าเพื่อนน่ะ
มันเหลือบล็อกหนึ่ง
ตรงนี้มันสั้นๆอ่ะเนี่ย
มึงดูออกกันยังไงวะ ดูไม่ออกเลย
เพราะเขาใส่ใจจิมมี่มากกว่าอ้ายไง
เออมึงไม่ใส่ใจจิมมี่อะ
เออถ้ามาบอกเป็นห่วงจิมมี่ไม่ใส่ใจจิมมี่อ่ะ
เออ อย่ารักภาษาอะไรวะ
ไอ้เชี่ย
<laughs> ไม่เคยใส่ใจเลย
เฮียกูไม่ไหวแล้วกูอยากรู้ว่ามาจากไหนเถอะคือกูว่ากูต้องไปดูอะไรสักอย่างเข้าในหัวแน่เลยกูลบไม่ออกไม่ออกสักที
อุ๊ย อะไรอะ เตรียมพร้อมสำหรับการมาถึงของนอนของฉันเหรอ
โคตรเก๋ไอ้สัส
stand ready อะเตรียมพร้อมอะอะไรวะการมาถึงอะไม้เวิร์มหนอนของฉันน่ะไอ้เหี้ย
โอเคจากครั้งที่แล้วอ่ะเราก็ทำการเพิ่มพื้นที่รอบๆมาให้เกาะของเรากว้างขึ้นได้เปล่าพี่เสร็จ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เชี่ย
แม่งเสกไอ้เหี้ย
เสกไอ้เหี้ย
เป็นพยานอีกหนึ่ง
ไม่รู้ว่ามึงพูดอย่างเงี้ยกูต้องไปเสียเวลาทำคลิปเร่ง speed โชว์
<laughs>
มึงก็ตัดคำพูดก่อนดิ
ไม่ได้
จริง จะเร่ง speed ทำไม
ตัดเขาพูดออกไม่ได้คือมึงไม่เข้าใจอย่างนั้นอ่ะ คือมันตัด
ไอ้แยกเสียงแล้วไม่ใช่เหรอ
มันไม่ได้แยกอย่างนั้นมันตัดไม่ได้โว้ยจริงมึงพูดเลยแต่ไม่กูลำบากตัดเข้าไปอีกเชี่ยเอ้ย
A few moments later.
โอเคจากครั้งที่แล้วอ่ะเราก็ทำการเพิ่มพื้นที่รอบๆมาให้เกาะของเรากว้างขึ้นได้เปล่าพี่เสร็จเนี่ยโดย
โอ้
ใช่ใช่
เป็นแผ่น
ยเหล็ก50
ใช่
ไม้มา
ก้อน
แล้วก็
ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย
จะมีแบบ
ทำชุดเกราะเหล็กได้ไหม
เออ
ทำดิพี่มึงก็ใส่อยู่
ทำดิ
ได้
แล้วก็จะมีแบบ ฟาร์ม monster ด้วยแต่เป็นฟาร์มแบบ manual นะอยู่ตรงนั้นเน่ะ ต่อคืนก็สามารถเป็นหนึ่งหนึ่งได้แล้วจะมีที่กันตกด้วย
หนึ่งหนึ่งอะไร
แล้วก็เราทำ
โดดเข้าไปมันมีแต่เพื่อนนะเหี้ย
เพิ่มฟาร์มไม้ไผ่แบบเยอะมากๆเลยตอนนี้เป็นธุรกิจหลักของเราน้องมานี่เดี๋ยวโชว์เลย แล้วน้องไปหลับก่อนไง เนี่ยดูเทคโนโลยี
ได้ ไหน
เอารถไฟในกล่องดิ เนี่ยเรามีรางรถไฟความเร็วสูง
ดูดิพี่มึงแค่รถไฟยังหัวเลย
แค่เนี้ย
ใช่คนปกติเขาไม่ทำกันรถไฟอ่ะ วิ่งเร็วกว่า ไม่ใช่ดิรถนั่งรถไฟเร็วกว่า
ทำเรือได้เรือ
เรือแล้วก็ทำเป็นแม่น้ำข้ามมานะ
แม่น้ำทำไมอะเดี๋ยวนี้เขาใช้ไอซ์บล็อกกันแล้ว
แพงไอ้เหี้ยบ้านรวยมากแล้วไงเด็กเหี้ย
ไม่มีไม่
<laughs>
วันนี้เราไปเกาะใหม่กันนะ
เกาะไหน
เกาะ pyramid ไง
โอเค
แล้วก็เกาะทะเลทราย
ไปโดนระเบิด
ไม่ระเบิดหรอก
ไปเหยียบระเบิด
เล่นมาข้ามมากี่รอบแล้ว
ไอ้เหี้ย
แต่ถ้ากูเป็นผู้พัฒนานะกูจะไม่ทำให้เหมือน pyramid ทั่วไปเว้ยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะรู้ เฮ้ย
เชือก
เฮ้ยไม่
เฮ้ยเชือกไม่เชือก
ไม่
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรมันบอกวะ
ไม่ไม่เสร็จมันกำลัง
ต่อไปต่อไปเร็วต่อไปเร็วไอ้
ไม่ต้องรีบไปช่วยเขามา
ต่อไปเร็ว อ่ะต่อทางเดียวก็ได้ต่อ
มา มันไปแล้วไอ้เหี้ยไม่เสร็จ
ไม่เห็นซอมบี้ไอ้เหี้ย
ไม่เสร็จกว่าไม่ทันดี เมื่อกี้
เขาล่องหนอยู่นี่เขาล่องหนอยู่นี่
ไม่ เมื่อกี้ลาวาผูกคอตกไปด้านล่างไอ้เหี้ย
มันมีเชือกตกลงไปตัวหนึ่งพี่
ไอ้เหี้ยเกาะเหล็ก
ไม่ตีกันวะ
มันก็ไม่ตีอ่ะ
ไม่ถอยกัน
ถอยทำไมไม่ตีอ่ะ
ไอ้เหี้ย คน คนกอดทีมถอยกันหมดทำไงวะ
เวลาชาไง
ไอ้ก็ยืนอยู่ตรงหน้าไอ้ไม่ตีอ่ะ
มีหมวกราชาราชาก็จัดการเองสิวะ
เดี๋ยวมาเล่า
บอกอะไรอ่ะ
สองได้หนึ่ง
เรื่องหนอนได้หนึ่งได้เอาไปทำไว้
บอกน้ำแข็ง โคตรไม่คุ้มเลย
ไม่คุ้มอย่า ของขายแล้วอ้าวไม่
ใช่
เอ้า
ลาวาทำ
ตายไปเหี้ย
ไม่เมื่อกี้กูบอกกูทำกูจะผลักกูตกวะเนี่ยเหี้ยโคตรน่ากลัวไอ้สัส
ขอทอดหน่อยดิขอทอดหน่อยดิน้องไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย
ใช่ไหมจะขุดทรายเหรอ
พี่มีอยู่นิดเดียว
ได้ได้แบ่งมาพี่ผมใช้หนึ่งอันก็พอแล้ว เยี่ยม
เดี๋ยวกูจะไป เอากล่องบนหอคอยนั่นด้วย เฮียแล้วมีถังน้ำเหรอ
ที่วันนั้นไม่น่ามีอะไรนะ
เฮ้ยไม่มีความสวยงามเลย
เหี้ย
โอ้ย emerald 3อันแผ่นซีดีหนึ่ง
มี แผ่นซีดีอะไรอ่ะ
แล้วก็กระบองเพชรจำนวนมาก แผ่นซีดีสีแดงไอ้สีส้มชื่อบล็อก
บล็อกจากมุมนี้กูว่าเราน่าจะต้องไปเกาะนรกก่อนแล้วเราค่อยต่อไปหาเกาะ pyramid จริงๆถ้าเราอยู่เกาะหุบเหวเราต่อไป pyramid ได้เลย
งั้นวิ่งไปแม่
ขี้เกียจอะ ไม้เราเยอะไม่เป็นไร
น้องเหมือนรอโดดเลยอะ
โอ้ย emerald 3อันเอ้ย Nether portal Nether portal Nether portal
อุ้ย น้อง ดู
ไหน
เนี่ยตัวเนี้ย
โอ้ยมาเต็มเลย
เนี่ย
ไหน
ดู obsidian ดิ
เราสามารถขุดมุม obsidian 4มุมได้นะเพื่อไปทำโต๊ะ enchant
ว่าขุดเฮ้ยเฮ้ย ไม่มีเกาะปราสาทอะมึงเห็นไหม
เชี่ย
ชิบหายละ
อะไรวะไกลชิบหายเลยอะ เราย่อขนาดประตูแล้วเอาเอ็มเอ เอาซีเดียนไปทำอย่างอื่นก็ได้นะ
ไม่อะ
ก็ใช่
ขุดสี่มุมพอแล้วถ้าจะเอาอะ
เราไม่มี pickaxe ด้วยซ้
มึงเหลือไม้กันกี่อัน สลับไม้อะ
ำเลย29บล็อก
เอามาหน่อย
ไม่มีสักอันแต่มีสลับหิน
โยนมาให้หมดเลย
ไอ้เหี้ยน้องมึงไปแล้วอะ
ไปไหน
เป็นนรก
ว้าว
ไปดิ
ปลอดภัยอะ
ก็ดีกว่ากลางคืนข้างนอกอะ
ว้าว ไม่รู้พี่มีกับดักด้วยอ่ะ กับดักเนี่ย
เชี่ยหาแบบ
โอ้ เชี่ย ไม่ใช่เหว โอ้
ถ้าขุดข้างล่างลงไปเป็นเหวนะ
เอ้ยนี่ใช่คอทั้งนั้นเลยเนี่ย
เราทำอะไรในนรกไม่ได้ด้วยซ้
ถ้ามาน้องก็ถ้าต่อน้องก็ต่อไปเกาะนั่นอะ น้องหินพอปะล่ะ
ไม่เอาอันตราย
ทำไมอะ
ำ
กลัว
ต่อไปเร็วๆอะไม่เป็นไรน้องต่อแบบสกายบล็อกอะป๊อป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 อะ
มันน่าจะมี spawn นะมีป้ายอยู่ข้างหน้าด้วย
โอ้ย Nether shop
นี่เป็น shop ปะ shop นี่
เยี่ยม
แก๊สเกิดอะไรเหี้ย
Nether item shop จริงด้วย โอ้ยมีกล่อง
อืม มี spawn หมูขายอ่ะ
SkyShop Nether
Ancient Debris
ทอดไม่ได้เหรอ
ขายด้วย
ขายอะไรอะ โอ้โห
ก็ของนรก
เออ
ชายคนนี้กับครึ่งตัวสีแดงครึ่งตัวสีฟ้า โดนลาแดก
คิโชโตะ
<laughs>
เอ้ยเรา
มี soul sand
สามารถตัดไม้นี้
เอ็นวิว
ไปใช้ได้
soul soil
เอ็นวิวฟรีเยอะแยะเลยอ่ะ
ด้วยไหม
ขุดไปสักอันดิไปกลับไปดีกว่า
เก็บ
ไม่ดิกลับไปตอนนี้ก็ไม่เช้าใช่ไหม
น่าจะ ข้างบนมันมีอะไรด้วยเหมือนมีอะไร
วันไหน
ด้านบนหัวเรา
ก็ที่บอกตำแหน่งนั่นไง
ไม่มันเป็นเส้นนะนะอืม
คือใจแมงมุมพี่
ไม่ไม่ไม่ข้างนอกดิ
ไม่เส้นแดงวะ
อ๋อเอ้ยเส้นแดงอะ
เออ
กูไม่แน่ใจวะ แต่แมปเขาคงไม่อยากให้ไปขึ้นไปดูหรอก
Let's go งั้นเราก็ขึ้นไปดูกัน
เฮ้ยแก๊สหายเอาแก๊สกลับมาน้องแก๊สเห็นน้องตัวหนึ่ง เราจะทำก่อนระเบิด
ตีสวนไปดิ อ้อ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 
หายไปแล้ว
<laughs> จะเช้าแล้ว
ต่อไปก็น่าจะเช้าพอดี
เคยเล่นบัญชีจำไหม
ไม่
<laughs> มันจะไม่เด้งขึ้นมา
<laughs>
ไม่ครับมันเอาเชือกผูกคนไม่ได้อะ
เดี๋ยวเกมมันจะโดนแบน
ผูกคนไว้แล้วไปห้อยเหรอ
เออ
ใช่
ดราม่าคาท่าอะไรเงี้ย
ว่าเคยมีมอดอย่างนั้นอยู่นะที่มันจับเป็นตัวประกันได้อะ
<laughs>
แม่งโดนแบนเลย
ก็เกมติ
ดราม่าตั้งแต่ทำฟาร์มเหล็กแล้ว
เออเดี๋ยวแม่งเห็นในเกมทำได้แม่งไปผูกคอเพื่อนอะไรเงี้ย
<laughs>
มันจะมีคนโง่ระดับนั้นเลย
เออ
ไม่
ไอ้เหี้ยเด็กมันยังมีอยู่แล้วไอ้เหี้ย
น้องไม่เคยเห็นข่าวเหรอ อะไรนะลักลอบตัดไม้ทำลายป่าบอกว่าเรียนแบบเกมไมน์คราฟ
ก็เคยเห็นแต่ว่ามัน <laughs> คนเป็นยาวมันก็
อย่างเงี้ย
<laughs>
แค่หาข้ออ้างไปลงก็แค่นั้นแหละ
เออ
นี่ไงประตู
ให้คน ให้คนไม่ดราม่าตัวเองมันจะไปดราม่าเกมแทน
มึงรู้เปล่าว่า
อืม
น้องน้องมึงสุดเพดาน
อย่าดิ ที่นี่มีเอเนจรหลับไหลอยู่แล้วพี่สิทธิ์ มึงไม่รู้จักเอเนจรเหรอ
ขุดเพดาน
โอ้ยเชี่ย คนที่เข้ามาไม่ได้
อุดเลยไม่มีรู
เฮ้ย น้องมันเป็นรูหมดเลยชิป
จ้า
อะไร
จ้า
พวกขี้กลัวไอ้เหี้ยระเบิดไม่ทำงานด้วยซ้ำอ่ะ
ทำงานระเบิดอะ
ไม่ทำงาน
แล้วมึง อยู่ไหน
อยู่ข้างล่าง
ระเบิดอยู่น่ะ
ทำไมไม่ทำงานอ่ะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่มีถังน้ำแล้วนั่นอ่ะ ไม่ขุดไปขั้นบันไดไปว่า
ทำไมวะ
<laughs> แล้วกูต้องมาขุดไปขั้นบันไดพวกมึงมีแผ่นซีดีเปล่า
มี
ไม่มี
เยี่ยม
สีเหลือง น่าจะเพราะมันเป็นแป้นหินแหละ
ไม่เลยไม่ทำงานเหรอ
อืมแป้นหินน่าจะหนักเกินไป เกมปกติมันเป็นแป้นไม้ ถ้าจำไม่ผิดนะ
อืม เฮ้ยหลักฟิสิกส์อะไรกัน
ทำไมแป้นหินมันถึง ไม่ทำงานแต่แป้นไม้ไม่ทำงานตามหลักแล้วมันควรจะเป็นแป้นหินหรือแป้นโลหะทำงานสิ
แป้น ไม่แป้นไม้มันเบาไงถ้าของวางปุ๊บมันจะจมลงไปง่ายแต่แป้นหินมันหนักไงการที่ของมันจะไปดันหินให้จมลงมันยากนะ
พูดไปงั้นไอ้เหี้ย
เกมมันคำนวณขนาดนี้เลยเหรอ
เออ
พูดไปงั้นอะตะกี้แม่งหนีไปหมดเลยอะแค่สองตัวอะไอ้เหี้ย
เกมสมจริงไอ้เหี้ย <laughs>
เออ
วิ่งหนีไม่รอใครเลยอะไอ้เหี้ย
เผื่อมาทำงานขึ้นมาเพื่อระบบมันดีไงพี่
อยู่ว่า แล้วแม้ว่าความคิดกูเมื่อกี้คือทั้งเกาะเนี่ยคือ TNT แล้วก็มีทรายปิดไว้เฉยเลย <laughs> คือเป็นแม่งโคตรใหญ่เลยที่กูคิดคือไอ้เหี้ยแม่งมี TNT อย่างน้อย30ลูกอะ
ระแวงชิบหาย
ตอนนี้กูมีระเบิดในตัว27ลูกอะ
อ่ะ27เลยเหรอ
เออ
ไอ้ยกันกูประเมินเกือบถูกเลยอะดิ ว่ากลับ <laughs> ไม่มีอะไร